คุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมครับว่านาฬิกาข้อมือที่เราใส่นั้นสามารถบ่งบอกได้ถึงบุคลิกของคนใส่ครับ แต่ว่าวันนี้เรามีนาฬิกาข้อมือไมกี้สินค้าขายดีจาก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง วันนี้จัดมาเป็นแบบแพ็คคู่ครับสำหรับเซตนาฬิกาข้อมือไมกี้ Collection Luxury นี้นะครับสำหรับแบบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ สอง กษัตริย์ หน้าปัดขาว ดูคลาสสิกหรูหราครับ และอีกหนึ่งเรือนครับเป็นสายสแตนเลสสีเงินหน้าปัดดำครับดูเท่ภูมิฐาน แล้ววันนี้นะฮะเราจะมาพร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มๆครับ มีปัญหาเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีครับ และที่สำคัญครับวันนี้เรามาพร้อมกับของแถมสุดอลังการจัดไปเซตนี้ครับ แต่ถ้าตอนนี้คุณโทรมาณตอนนี้พิเศษที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก เราแถมฟรีอีกหนึ่งสิ่งก็คือนี่ฮะ เสื้อยืดสีดำอีกหนึ่งตัวทันทีครับผม ทั้งหมดนี้ครับคุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ รีบโทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ครับ